โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ SoSadLife นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม KartRiderRush+ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเด๋อนะฮะ ก็วันนี้จะมารีวิวน้อง TerraBlade นะฮะ ก็จะเป็นรถคันใหม่นะครับ จะใช้รถก็ย้อนแย้งอยู่ เพราะน้องน้องก็มีรอยดิฟเหมือนกัน <laughs> จะเรียกว่าคันดีไหมหรือเรียกเป็นเล่มดี <laughs> โอเคนะครับ อันนี้เป็นรถสายฟรีนะครับ ก็สามารถรับได้นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมรีบๆมาทำนะ ก็จะได้รับมาโดยการทำกิจกรรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมนะครับ ก็กิจกรรมที่ว่าก็จะเป็นชื่อกิจกรรมชื่อว่าอะไรนะ Modeling Blade Master นะครับ ก็จะมี quest ให้ทำนะครับในแต่ละวัน ก็อย่างแรกที่เริ่มต้นมาก็จะมี quest login สี่วัน เล่นชิงธงห้าครั้ง เล่น multiplayer สิบห้าครั้งนะครับ อันนี้ก็คือจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนที่เป็นรายวันจะเป็นอันนี้นะครับ กิจกรรมจะมีจนถึงวันที่ สามสิบ เดือนเจ็ดนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้นั่นเองนะฮะ ก็สามารถมาทำกันได้นะครับ น้องก็แรงอยู่นะ แต่ก็ข้อเสียก็มีมีมีอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าอัปเกรดเลยนะกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็รูปร่างของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใช้ในโต้ก็จะเป็นจะมีดาบ จะมีมีดออกมาสี่เล่มนะครับ เป็นมินิดาบแล้วกันนะ เออ เรียกมีดแหละถูกแล้ว เพราะว่ามันสั้นนะครับ หรือว่าดาบสั้นนะฮะ โอเค เวลาใช้ในโตน้องก็จะปล่อยดาบออกมานะครับ สี่เล่มนะครับ เพื่อเป็นในโตนะฮะโอเค เข้าใจแล้ว เวลาเราไม่ใส่หูฟัง เสียงเกมมัน เสียงเกมมันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ background ให้แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ก็ค่า diff จะอยู่ที่ หกสามศูนย์ นะครับ หกร้อยสามสิบ หรือว่า X เอ่อ Acceleration นะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า Curve ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Acceleration เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ส่วนในตัว Charge Speed อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับอ่า ก็ status พอๆกับโซล่าเลยนะครับ แต่โซล่าจะเหนือกว่าทางด้าน Diff Acceleration แล้วก็ Curve นะฮะ ก็มาดูในเรื่องของอัปเกรดดีกว่าครับ อัปเกรดผมแนะนำนะฮะ ให้เป็นอันนี้ หรือว่าถ้าใครอยากให้มัน control ง่ายๆ ผมแนะนำนะ เอาแค่ห้าพอครับ ส่วนที่เหลือเอามาลงที่ทั้งหมดนี้ครับ เออ อันเนี้ยมัน control ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าน้องอ่ะ control ยากมากนะฮะ ก็เลย อัพแบบเนี้ยน่าจะ work สุด แต่ถ้าใครเสียดายพวก ความเร็วก็ต้อง ลอง อัพความเร็วสิบ แล้วก็ diff diff อยู่สักหกนะฮะ แล้วก็ nitro charge เจ็ด Accel แปด เก้า สิบ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ diff ไม่ต้องเต็ม ก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู feeling ในการขับเลยจะดีกว่านะ โอเคครับ ผมหาห้องไม่ได้ก็เลย แบบนี้แทนแล้วกันนะฮะ เล่นโซโล่เลย นะครับ เพราะว่าตอนนี้ rank มันก็ปิดแล้วนะครับ คือเปิดเสียงเกมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยน้องน้อง control ยากนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเป็นดาบด้วยมั้ง เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสัก ตาหนึ่งพอนะครับ มันเป็นคลิปรีวิวนะฮะ ส่วนถามว่าเอาไปลงเล่น rank ได้ไหม ถ้าอัพ status ตามที่ผมอัพอยู่ตอนนี้เล่นได้ครับ เล่นง่ายอยู่นะฮะ เออ โอเค ช่างมันไม่เป็นไร นะครับ เนี่ยพออัพ status แบบเนี้ยผมว่ามัน control ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ว่าด่านด่านนี้มันมันไม่ค่อยใช้การ control สักโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ ผม drift นิด drift นิดเดียวฮะ มันก็ไปไกลอยู่นะ <laughs> มันไหลอะครับ มันไหล เนี่ยเนี่ยดูดิ โอ้ย control ยากนะครับ ต้องมาลองดูจริงๆนะฮะ ถึงจะแบบ เออ แต่จริงๆ feel มันก็คล้ายๆโซล่านะฮะ แต่ว่า เออ <laughs> โซล่าดีกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้ย control ยากนะครับ มีแต่คนบ่นนะครับว่า control ยาก control ยากจริงๆครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก พอมาจับเองนั่นแหละครับ ลง rank ไม่ได้เลยเอาจริงๆ ลองไปสองสามตาแพ้นะฮะ ด้วยความที่ว่าเราชินกับพวก Pink Cotton หรือว่า Saber Red นะครับ มันก็เลยแบบ เออเนาะ เล่นยากนะฮะ เดี๋ยวไปด่านที่มันทางโค้งเยอะกว่านี้แล้วกันครับ ด่านอะไรดีวะ ด่านที่ทางโค้งเยอะกว่านี้ ด่านที่ทางโค้งเยอะๆครับ อืม เออ เอาด่านนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเห็นผลนะฮะ ด่านนี้ผมไม่ค่อยถนัด <laughs> โชเด๋อ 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 น้องเด๋อ โชเด๋อนะครับ โอ้โห control ยากพอสมควรครับผม <laughs> ไม่ชิน ไม่ชินจริงจัง ดูดิ คือที่ผมรีวิวช้าเพราะว่าผมได้ช้าด้วยแหละครับ ปกติคนอื่นเขาจะได้กันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำ quest ไง เออ ไม่ได้เล่นโหมดชิงธงวันหนึ่งมันก็เลยช้านะครับ เอ้ย เนี่ย ดิฟ ดิฟนิดเดียวคือไปเลยนะฮะ คือไปทั้งหัวเลย โอ้ย คือผมก็เล่นมาหลายตาแล้วนะน้อง TerraBlade เนี่ย <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับ เล่นขำๆมาเล่นได้ฮะ มันเท่ดี แต่ถ้าใครแล้วใครฝึกแล้วมันชินกับมันนี่เล่นในแรงค์ที่หนึ่งที่สองนี่โอ้โหโคตรเท่นะฮะ จริงๆ ลองดูได้นะครับ น้อง น้อง น้องเท่อยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆ โอเคนะครับ ก็ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวรถนะฮะ ก็สั้นๆแค่นี้แหละครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่เอาเท่ๆอะฮะ ก็อัปเกรดแล้วก็เอาไปลงไปเล่นในแรงได้นะครับ แต่คือมันมันมันก็ขับไปถูๆไถๆได้แหละฮะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นแบบจริงๆจังๆ ผมว่าไม่ไหวครับ เอาไปลงทุนที่โซล่าพวกอะไรพวกแบบรถคาร์ด legend ที่มันอยู่ใน part จะดีกว่านะครับ อย่าอย่าเอาไปเล่นจริงจังเลยนะฮะ เอาเอาเล่นเล่นแค่เท่ๆก็พอนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันเท่จริงๆนะฮะ เท่มากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจบคลิปเลยดีกว่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ